ตอนที่สามสิบ รำเพยกลับมาที่บ้าน หัวใจอุ่นซ่านด้วยความสุข หลายวันแล้วที่ไปนอนที่คอนโด วันนี้เธอต้องลงครัวช่วยพี่มะลิสักหน่อย ใครชอบกินอะไร เธอจะทำให้ทุกคน หนูกลับมาแล้วค่ะ รำเพยเอ่ยทักทายด้วยรอยยิ้มกว้าง ขณะเดินเข้าไปหาคุณอรพันธ์ที่ห้องนั่งเล่น กลับมาแล้วหรอ ดิดอยู่ที่ห้องน่ะ คุณอรพันธ์บุ้ยปากไปทางข้างบน ค่ะ หนูไม่ได้ทำอาหารให้แม่ออนกินหลายวันแล้ว วันนี้แม่ออนอยากกินอะไรคะ รำเพยเข้าไปเอาอกเอาใจ แม่อยากกินแกงหมูเทโพ แม่สามีรีบตอบทันใด แล้วในครัวมีผักบุ้งไหมคะ พี่มะลิซื้อมาหรือเปล่า แม่ไม่รู้ หลายวันมานี้มะลิทำกับข้าว ผัดผักโน่นนี่ ไม่มีแกงอะไรสักอย่าง พอรำเพยไม่อยู่บ้าน อาหารการกินก็แย่ลง <laughs> ของหวานเป็นบัวลอยไหมคะ รำเพยยิ้มเอาใจ บัวลอยเหรอ ดีดี คุณอรพันธ์พยักหน้าทันที หนูไปดูของก่อน ถ้าไม่มีจะได้รีบออกไปซื้อ รำเพยพูดแล้วก็หมุนตัวออกไปจากห้องนั่งเล่น คุณอรพันธ์มองตามหลัง ใจอยากให้ลูกสะใภ้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว เพราะมีคนเอาอกเอาใจอย่างนี้ไง จึงได้เอ็นดูรำเพยเป็นอย่างยิ่ง รำเพยเข้าไปหาพี่มะลิที่ห้องครัว เธอบอกรายการอาหารที่จะทำ ซึ่งมีแกงหมูเทโพ ไข่พะโล้ใส่เลือด ทอดมันปลากราย และผัดพริกปลาดุกทอดกรอบให้กับภูสิน พอเห็นว่าไม่มีของที่ต้องใช้หลายอย่าง จึงคิดที่จะออกไปซื้อของที่ตลาดเย็นในทันที ภูดิตนั่งอยู่หน้าโน้ตบุ๊ก เขากำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนต่อปริญญาเอก ข้อมูลเกี่ยวกับวิทยานิพนธ์ที่จะเขียน และข้อมูลในการสอบเข้ารับราชการ เขาเงยหน้าขึ้น เมื่อรำเพยเปิดประตูห้องนอนเข้าไป เพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปข้างนอก เธอเห็นเขาก็ยิ้มทัก แถมยังชวนออกไปข้างนอกด้วยกัน พี่ไปตลาดด้วยกันไหม หนูจะไปซื้อกับข้าว แม่ออนอยากกินแกงหมูเทโพ แล้วหนูก็จะทำไข่พะโล้ใส่เลือด กับทอดมันปลากรายให้พี่ด้วย ของหวานหนูก็ว่าจะทำบัวลอย รำเพยสาธยายออกมา ไปสิ ภูดิตปิดโน้ตบุ๊กในทันที จากนั้นก็ลุกขึ้นมายืนอย่างกระฉับกระเฉง เรื่องงานเป็นยังไงบ้างคะ เธอถามอย่างเอาใจใส่ พลางหยิบกางเกงขาสามส่วนมาใส่แทนกระโปรง ยื่นสมัครสอบไป หึ บอกพี่ไม่ให้ใช้เส้นสายไม่ใช่หรอ หนูบอกตอนไหน รำเพยมึนงงไปหมดแล้ว เธอกำลังตกใจนะเนี่ย เมื่อเช้า เขาโทษว่าเป็นความผิดของเธอ เอ๊ะ รำเพยคล้ายไม่ยอมรับ อีกทั้งยังค้อนควักออกมา เชื่อเถอะ พี่สอบได้อยู่แล้ว เขาตอบอย่างมั่นอกมั่นใจ แล้วสอบวันไหนหรอคะ วันที่ยี่สิบหก แล้วต้องอ่านหนังสือสอบหรือเปล่า จะสอบเข้าราชการเป็นครั้งแรก พี่เพิ่งจะหาข้อมูลไป แต่ยังหาไม่เจอ ผู้ดิตตอบกลับมา รำเพยถอดเสื้อสีขาวออกจากไหล่ทั้งสองข้างจากนั้นก็หยิบเสื้อยืดสีขาวตัวหนึ่งมาสวมใส่ส่วนผมก็มัดรวบเป็นหางม้าและคว้ากระเป๋าสะพายขึ้นถือพลางพูดกับเขาไปกันเถอะค่ะไปตลาดกัน ภูดิตเดินเข้าไปตวัดแขนโอบบ่าของเมียรำเพยชักสงสัยเสียแล้วสิทำไมเขาถึงชอบโอบบ่าของเธอจังพี่ทำไมถึงชอบโอบบ่าหนูจังแล้วโอบไม่ได้หรือไง หนูแปลกใจเดินลำบากจะตายแล้วที่นี่ก็ไม่ใช่ที่เมืองนอกรำเพยถามออกไปอย่างสงสัยจริงๆแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกอดคอเอาไว้อย่างนี้ใครๆก็ต้องคิดว่าเราเป็นอะไรกัน ภูดิตตอบกำปั้นทุบดินมากเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงชอบโอบบ่าของรำเพยไปกันเถอะค่ะรำเพยไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วครั้นจะต้องเดินลงบันไดเขาก็คลายแขนออกเพราะทางเดินตรงหน้าไม่ได้ราบเรียบเดี๋ยวได้ตกบันไดไปทั้งคู่ แม่ไปด้วยคุณอรพันธ์ไม่ได้ออกจากบ้านนานแล้วก็นึกอยากไปด้วยจึงมายืนรออยู่ตรงตีนบันไดใบหน้าพราวไปด้วยรอยยิ้มอย่างรอคอย ค่ะรำเพยยิ้มรับในทันทีเธอดีใจมากที่คุณอรพันธ์จะไปด้วยภูดิตไม่เคยไปตลาดกับมารดามาก่อนจึงรู้สึกสนุกสนานขึ้นมาเสียแล้ว ภายในตลาดสดตอนเย็นแม่ผัวกับลูกสะใภ้เดินเคียงข้างกันไปต่างพากันเลือกซื้อของสดพอเจอสิ่งที่น่าสนใจก็แวะซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน ข้าวเหนียวมะม่วงดีกว่าเย็นนี้บัวลอยไม่ต้องทำหรอกคุณอรพันธ์เสนอแนะทันทีที่หยุดยืนอยู่หน้าร้านมีน้ำทุเรียนด้วยค่ะรำเพยหยิบถุงน้ำทุเรียนที่พร้อมขายให้ลูกค้าขึ้นมาดูซื้อไปด้วยสิ่งหนูชอบคุณอรพันธ์ควักเงินซื้อทันที ค่ะภูดิตที่หิ้วข้าวของตามหลังต้อยๆขยับเข้าไปใกล้เมียแล้วยื่นใบหน้าเข้าไปมองข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงลูกสีเหลืองๆที่ดูน่ากินรำเพยรู้สึกว่าเขามายืนอยู่ใกล้มากเพราะแผงอกของเขาชนเข้ากับแผ่นหลังของเธอหลังจากรับถุงข้าวเหนียวมะม่วงมาจากแม่ค้าก็ไปส่งให้เขาถือพร้อมรอยยิ้มนี่ค่ะภูดิตว่านอนสอนง่ายกับรำเพยจนคุณอรพันธ์รู้สึกแปลกใจพร้อมกันนั้นก็รู้สึกดีใจไปด้วยที่ทั้งสองรักใคร่กลมเกลียวกันแล้วซื้อของครบแล้วหรือยังคุณอรพันธ์หันมาถามลูกสะใภ้ขาดลูกมะกรูดค่ะแม่อ่อนเห็นแวบๆร้านโน้นมีเราต้องเดินย้อนกลับไปค่ะอาหารเย็นของวันนี้ในบ้านคึกคักยิ่งบรรยากาศปราศจากความน่าอึดอัดเหมือนแต่ก่อนการพูดคุยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มและเมื่อถึงเวลาที่ควรจะเข้านอนได้แล้วทุกคนก็แยกกันไปภายในห้องนอนของภูดิตและรำเพยรำเพยแปรงฟันเสร็จก็ก้าวขึ้นเตียงอย่างคุ้นเคยอีกทั้งยังคว้าหมอนข้างเข้ามากอดรู้ไหมหมอนข้างน่ะเป็นตัวทำลายความสัมพันธ์ของผัวเมียภูดิตพูดพลางก้าวขึ้นเตียงหลังจากที่กดสวิตช์ไฟแล้วช่วยให้เราหลับสบายฝันดีค่ะจะนอนตะแคงซ้ายจะนอนตะแคงขวาหรือว่าเอามารองที่ขาก็ได้ค่ะมาก่ายพี่แทนไม่ได้หรือไง ไม่ละค่ะ ตัวพี่ไม่นุ่ม งั้นพี่ก่ายรำเพยแทน เขายิ้มขึ้นมาภายใต้ความมืด หนูไม่ใช่หมอนข้างซะหน่อย แต่รำเพยตัวนุ่ม รำเพยแค่นึกว่าถูกเขากอดเอาไว้ ก็ร้อนรุ่มใจและกายขึ้นมา สามีของเธอปากหวานเกินไปแล้วนะ นี่คือลีลาการจีบผู้หญิงของเขาหรือ หนูง่วงนอนแล้ว ราตรีสวัสดิ์ รำเพย รำเพยเจอเสียงออดอ้อนออซอเข้าไป ก็อยากที่จะลุกขึ้นมาอาละวาดใส่เขาด้วยความมันเคี้ยว ได้โปรดอย่าเรียกเธอแบบนี้ได้ไหม ใจของเธอสั่นสะท้าน แต่เขาก็ยังเรียกเธออีก ส่งเสียงออดอ้อนแผ่วพร่า รำเพย เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวหนูหนีลงไปนอนที่ข้างเตียง ภูดิตฟังแล้วถึงกับหัวเราะ เสียงหัวเราะของเขาทำให้รำเพยลุกขึ้นมา แล้วใช้หมอนข้างทุบตีเขาเป็นพลวัน นี่แน่ <laughs> เรียกไม่ได้หรือไง เขาถามเสียงกลัวหัวเราะ หนูอยากจะนอนมาเรียกทำไม ก็อยากเรียก คนบ้า ได้ได้ นอนก็นอน ภูดิตยอมแพ้พร้อมเสียงหัวเราะ และแล้วค่ำคืนนั้นเขาก็ไม่ได้แตะต้องรำเพยเลย ทั้งสองนอนหลับสนิท จนกระทั่งเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นในเช้าวันใหม่ เช้าวันนี้คุณอรพันธ์ ภูดิต และรำเพยจะไปที่อำเภอ ภายในอำเภอ รำเพยรอเจ้าหน้าที่จัดการย้ายชื่อของเธอเข้าสู่ทะเบียนบ้านของคุณอรพันธ์ เธอทั้งดีใจและโล่งอก เพราะถ้าจะใช้สำเนาทะเบียนบ้านติดต่ออะไร เธอก็ไม่ต้องไปเจอแม่แล้ว ไปไปรีบไปส่งรำเพยที่มหาวิทยาลัย คุณอรพันธ์บอก รำเพยได้ทำบัตรประชาชนใหม่ด้วย ในบัตรประชาชนเป็นที่อยู่ของคุณอรพันธ์ไม่ใช่บ้านเก่าอีกแล้ว ที่มหาวิทยาลัย เมื่อรำเพยเจอหญิง ป้อมและหวาน ต่างก็ยังคงคุยกันอย่างสนุกสนานเช่นเดิม อีกทั้งป้อมยังเป็นตัวตั้งตัวตีชวนออกไปเที่ยวกลางคืนอีกครั้ง เพราะยังติดใจในค่ำคืนงานวันเกิดของหญิง ไปกันเถอะพวกแกเสาร์นี้ ป้อมพยักหน้าราวกับไก่จิกข้าวเปลือกชักชวน ไปถนนข้าวสารดีกว่า หญิงเสนอที่เที่ยวที่อยากจะไป ดีดีไปถนนข้าวสารก็ได้ ป้อมเอออตามทันใด รำเพยไม่ได้ตกปากรับคำที่จะไป เธอตอบเลี่ยงๆ เพราะเริ่มเกรงใจสามีที่หลังๆมานี้เขาทำตัวดีมาก และสุดท้ายเธอนั้นก็ไม่ได้ไปด้วย ต้องขอแม่ออนกับพี่ดิดก่อนนะ จริงสิ เมื่อวานซืน เจอเพื่อนเก่าสมัยเรียนมัธยมด้วยกันที่ตลาดนัด คุยกันแป๊บหนึ่งก็แลกเบอร์โทรศัพท์มือถือกัน แล้วเพื่อนน่ะจู่ๆก็ส่งข้อความมาขอยืมเงินห้าพัน รำเพยเล่าให้ฟัง แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาให้ทุกคนอ่านข้อความ โหยอีนางหน้าด้าน ป้อมปากมากปากร้ายอยู่แล้ว พูดขึ้นมาทันทีที่อ่านข้อความช่วงแรก ไม่ต้องให้เลยนะรำเพย หญิงบอกเสียงเข้ม จะให้มันยืม เอามาให้นี่ยืมดีกว่า หวานเอาด้วยคน ถึงกับเอาตนเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้ติดต่อกันมานาน พอมาเจอหน้ากันอีกครั้ง ถึงกับส่งข้อความมายืมเงินกันเลยทีเดียว ไม่ให้ยืมหรอก เพราะไม่มีจะให้ยืม คนที่ตอบข้อความน่ะ พี่เขา รำเพยตอบไปยิ้มไป ฮะ ผัวแกเป็นคนตอบเหรอ ป้อมตาโตและอ้าปากกว้าง เพราะได้อ่านข้อความช่วงหลังๆแล้ว อืม รำเพยพยักหน้าตอบยิ้มยิ้ม ตอนนั้นกำลังอาบน้ำอยู่ แล้วอ้อมก็ส่งข้อความมาพอดี เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็ตอบข้อความไปแทน หืม ผัวแกแรง ป้อมขึ้นเสียงสูง ผัวฉันหน้าปากร้ายนะรำเพยหัวเราะออกมาไปเรียนกันเถอะได้เวลาแล้วหวานดูเวลาแล้วชักชวนให้เคลื่อนทัพสองวันต่อมาช่วงเวลาสิบโมงเช้าของวันเสาร์รำเพยนั่งอยู่ริมสระว่ายน้ำที่คอนโดนุ่งขาสั้นกับเสื้อยืดสีขาวดวงตามองสามีที่กำลังว่ายน้ำไปมาเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นเธอจึงหยิบมันขึ้นมาดูว่าเป็นใครที่โทรมาหาใครรำเพยย่นหัวคิ้วทันทีที่เห็นเบอร์แปลกแต่ก็กดปุ่มรับสายไปฮัลโหลรำเพยนั่นใครคะรำเพยขมวดคิ้วเข้าหากันมากกว่าเดิมจะใครเสียอีกล่ะแม่มึงไงปลายสายตอบกลับมาเสียงดังฟังชัดแม่รำเพยตกใจมากกว่าที่จะดีใจมึงสบายดีไหมสบายดีกูได้เบอร์โทรศัพท์มาจากอีอ้อมเพื่อนมึงนี่มึงไม่คิดที่จะติดต่อแม่ของมึงบ้างหรือไงปลายสายต่อว่ากลับมาเสียงเข้มหนูรำเพยเถียงไม่ออกมึงอยู่สุขสบายเลยนี่อีอ้อมมันบอกว่าผัวมึงกลับมาจากอเมริกาแล้วพี่ได้กลับมาขอหย่าหนูพี่เขามีผู้หญิงใหม่ที่โน่นรำเพยโพล่งสวนกลับไปในทันทีหน้าเริ่มถอดสีด้วยความวิตกกังวลอะไรนะไอ้เลวนี่ปลายสายส่งเสียงด่ากลับมาอย่างโกรธแค้นแทนหนูต้องกู้รัฐบาลเรียนแล้วแม่แม่ออนจะเซ็นค้ำประกันให้กับหนูเพราะหนูรู้ว่าแม่เซ็นค้ำประกันให้หนูไม่ได้รำเพยคิดหาวิธีสลัดมารดาออกไปจากชีวิตด้วยการโกหกอะไรมึงจะกู้รัฐบาลเรียนก็หนูจะหย่าแล้วแม่นี่หนูก็กำลังหางานทำอยู่ไปเป็นเด็กเสิร์ฟที่ตลาดนัดรถไฟมาในวันที่เจอกับนางอ้อมนั่นแหละแต่ทำไม่ทนทำได้วันเดียวก็ลาออกรำเพยยังโกหกมารดาต่อไปเธอคิดขึ้นมาในใจว่าอ้อมใจที่ส่งข้อความมาขอยืมเงินคงไม่ได้เล่าบางเรื่องกับแม่ออกไปหรอกมั้งว่าแท้จริงแล้วเธอกับสามียังคงอยู่ด้วยกันไม่ได้หย่าอย่างที่เธอโกหกนี่มึงแล้วมึงอยู่ที่ไหนหนูจะไม่กลับไปอยู่บ้านรำเพยตอบกลับไปเสียงแข็งทันทีแค่นึกถึงพ่อเลี้ยงขึ้นมาก็รู้สึกขยะแขยงที่จะไปอยู่ร่วมกับคนที่จะข่มขืนเธอเออมึงมีเงินสักสองหมื่นให้กูยืมไหมปลายสายเผยจุดประสงค์ที่ติดต่อในครั้งนี้ออกมาในที่สุดหนูไม่มีเงินมึงไม่มีเลยเหรอไม่มีนางอ้อมไม่ได้บอกกับแม่เหรอว่ามันส่งเงินมาขอยืมหนูเหมือนกันห้าพันแต่หนูไม่มีเงินมันไม่ได้บอกแล้วตอนนี้มึงอยู่ที่ไหนปลายสายยังถามกลับมาอย่างสงสัยว่าลูกสาวตอนนี้กำลังอาศัยอยู่ที่ไหนกันหนูขอเพื่อนที่มหาวิทยาลัยอาศัยอยู่ที่คอนโดด้วยรำเพยยังโกหกต่อไปอ๋อปลายสายครางอย่างรับรู้รักคนผิดหวังมึงไม่มีเงินจริงๆหรอไม่มีจริงๆแม่มึงอยู่บ้านโน้นมาตั้งนานมึงน่าจะมีเงินเก็บบ้างบ้านผัวมึงมีเงิน แม่หนูเป็นลูกสะใภ้เป็นคนนอกรำเพยเถียงออกไปเริ่มเสียงสั่นเครือนิดๆที่อีกฝ่ายโทรมาหาแล้วก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้โอ๊ยกูกำลังลำบากมึงหาเงินให้กูหน่อยไม่ได้หรือไงหนูไม่มีจริงๆแม่รำเพยเริ่มเดินหนีผู้คนเพราะเริ่มร้องไห้ออกมาแล้วมึงกลับไปขอแม่ผัวมึงให้กูหน่อยสิหรือจะบอกว่ากูยืมก็ได้กูขอยืมแค่สองหมื่นเองไม่หนูไม่ขอยืมให้แม่รำเพยปฏิเสธในทันทีอีนี่กูกำลังลำบากมึงช่วยกูหน่อยไม่ได้หรือไงปลายสายด่ากลับมาเสียงเกรี้ยวกราด ที่หนูจะถูกข่มขืนเป็นเมียมันอีกคนทำไมแม่ไม่จัดการให้หนูบ้างรำเพยสวนกลับไปอย่างหมดความอดทนมึง แม่ยังอยู่กับมันอ้อมันบอกหนู มันเป็นผัวกูแม่ก็ไปให้ผัวของแม่หาเงินให้สิรำเพยตัดสัญญาณโทรศัพท์ทิ้งอย่างเหลืออดเนื้อตัวสั่นเทามากในตอนนี้และเมื่อหันไปเจอภูดิตทำนบน้ำตาแตกพังทลาย ภูดิตจับใจความบทสนทนาได้เขามีสีหน้าเคร่งเครียดและอึมครึมจากนั้นก็ใช้ผ้าขนหนูที่หยิบติดมือมาด้วยเช็ดน้ำตาให้กับเธอจากนั้นก็พาเธอกลับไปที่ห้องระหว่างทางรำเพยก็เล่าให้ฟังอีกรอบว่าพูดอะไรกับมารดาไป โกหกได้เนียนเชียวนะเขาพูดให้เธอหัวเราะตั้งใจจะทำให้เธอสบายใจแต่ตอนนี้รำเพยหัวเราะไม่ออก หนูต้องโกหกรู้แม่หนูพูดจาไม่เพราะรำเพยนึกถึงคำว่าไอ้เลวที่เรียกภูดิตขึ้นมาก็รู้สึกเศร้าใจรู้เพราะเคยได้ยินมาก่อนแล้วถ้าแม่หนูรู้ว่าไม่ได้หย่ากับพี่ล่ะรำเพยเงยหน้าขึ้นมาถามดวงตาทั้งสองข้างของเธอแดงก่ำจะกลัวอะไรก็บอกไปสิผัวกลับมาขอคืนดีด้วยรำเพยอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาทว่าใจก็ยังรู้สึกหนักอึ้งราวกับถูกภูเขาลูกใหญ่กดทับอยู่ดีเพราะแม่ก็ยังเป็นแม่ผู้ที่ให้กำเนิดเธอ ตอนที่สามสิบเอ็ด เรื่องที่แม่ของรำเพยโทรมาหารำเพยนั้นคุณอรพันธ์รับรู้จากลูกชายในทันทีเพราะหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงภูดิตก็โทรมาเล่าให้ตนฟังคุณอรพันธ์ฟังแล้วก็นึกเป็นห่วงรำเพยขึ้นมา เฮ้ย พอติดต่อมาก็ยืมเงินเลยเหรอครับถึงกับจะให้มายืมแม่เลยนะครับ ภูดิตไม่ชอบมารดาของรำเพยเป็นทุนอยู่แล้วทีนี้ยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่เท่าไรหรอสองหมื่นครับ ให้ให้ไปเถอะ คุณอรพันธ์คิดที่จะให้เพื่อตัดปัญหา ไม่ครับ ลูกชายปฏิเสธแทนทันทีและให้เหตุผล ให้ไปเดี๋ยวก็กลับมาขอรำเพยเพิ่มอีกตัดไปเลยดีกว่าครับแม่ เฮ้ย รำเพยบอกว่ากำลังจะหย่ากับผมผมนอกใจและตอนนี้ย้ายออกมาอยู่กับเพื่อนที่คอนโดจึงไม่มีเงินให้อีกทั้งได้บอกเรื่องกู้รัฐบาลเรียนไปแล้วด้วยครับเพราะแม่ไม่ออกค่าหน่วยกิตให้แล้ว แล้วแม่ของรำเพยเชื่อหรอ คุณอรพันธ์สงสัย ไม่รู้สิครับเขาไม่รู้จริงๆ เฮ้ย คุณอรพันธ์ถอนหายใจอีกครั้ง สามวันต่อมาจู่ๆก็มีรถกระบะเก่าๆคันหนึ่งแล่นมาจอดอยู่ที่ริมถนนกำแพงบ้านของคุณอรพันธ์คุณอรพันธ์คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าแม่ของรำเพยกับพ่อเลี้ยงจะกล้ามาหารำเพยถึงที่นี่มีใครอยู่หรือเปล่ามีใครอยู่ไหม เสียงตะโกนเรียกที่หน้าประตูรั้วบ้านดังลั่นอีกทั้งแม่ของรำเพยกำลังสอดสายสายตาเข้ามาด้านในดวงตามองผ่านช่องเล็กๆระหว่างประตูรั้วเหล็กเข้ามา มะลิกับคุณอรพันธ์เดินออกมามองคนทั้งสองและมะลิเป็นผู้ถามออกไปโดยที่ไม่ได้เปิดประตูรั้วบ้านต้อนรับมาหาใคร มาหาอีรำเพย รำเพยไม่ได้อยู่ที่บ้านนี้แล้ว ไม่ได้อยู่ที่บ้านนี้แล้วโกหก จะไปโกหกทำไมคุณอรพันธ์พูดแทรกขึ้นมาเสียงเข้มลูกชายฉันมีเมียใหม่อยู่ที่ต่างประเทศที่กลับมาเนี่ยก็เพื่อจะมาขอหย่ากับรำเพยตอนนี้รำเพยย้ายไปอยู่กับเพื่อนแล้วเอ๊ะ อีอ้อมันบอกว่ารำเพยเดินตลาดนัดอยู่กับผัวของมัน แม่ของรำเพยเถียงกลับมา คุณอรพันธ์สะดุ้งเพราะไม่รู้จะโกหกต่อไปยังไงดีแต่แล้วก็ถามกลับไปแทนอย่างใช้ความฉลาดของตัวเองเสียหน่อย มาทำไมกันจะมาหารำเพยรำเพยไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว คราวนี้แม่ของรำเพยชะงักไปบ้างจากนั้นก็หันไปมองผู้ชายที่สูงผอมและมีผิวคล้ำๆอยู่ที่ทางด้านหลังแวบหนึ่งพอหันกลับมามองคุณอรพันธ์ผ่านช่องเล็กๆอีกครั้งก็เอ่ยขึ้นมาอย่างหน้าด้านจะมาขอยืมเงินอีรำเพยมาหน่อยเท่าไหร่ คุณอรพันธ์ถามเพราะยังคิดที่จะใช้เงินแก้ปัญหาให้กับรำเพยอยู่ทั้งที่ก่อนหน้านี้ลูกชายก็พูดปรามเอาไว้แล้วห้าหมื่น โอ๊ย รำเพยมันไม่มีเงินหรอกห้าหมื่นจะไปเอาเงินมาจากที่ไหน มะลิโมโหแทนรำเพยจนพูดแทรกขึ้นมาเสียงแหลมกลับเข้าบ้านกันมะลิคุณอรพันธ์เลิกคิดที่จะคุยด้วยในทันทีเพราะแม่ของรำเพยเห็นแก่ตัวเหลือเกินจากสองหมื่นกลายเป็นห้าหมื่นในแค่สามวัน นี่นี่เดี๋ยวก่อนสิอีรำเพยมันจะหย่าจริงๆหรอแม่ของรำเพยตะโกนเรียกหย่าลูกชายของฉันอยากจะหย่าก็หย่า อีกแม่ของรำเพยเริ่มหลุดคำหยาบคายกับคุณอรพันธ์ออกมาอย่างห้ามตัวเองไม่อยู่โชคดีที่ยังยั้งเอาไว้ได้ทันเพราะยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการรู้ไหมอีรำเพยมันไปอยู่กับเพื่อนที่คอนโดไหน ถามรำเพยเองสิคุณอรพันธ์หน้าแดงก่ำขึ้นมาด้วยความโมโหบ้างแล้วติดต่อมันไม่ได้ ไม่รู้เน่ ทำไมมันกับผัวมันไปเดินด้วยกันที่ตลาดนัดแม่ของรำเพยไม่ได้โง่เช่นกันวันไหนคุณอรพันธ์ย้อนถามเสียงยียวนวันไม่รู้ แม่ของรำเพยไม่รู้จริงๆว่าเป็นวันไหนเพราะอ้อมใจก็ไม่ได้บอกว่าเป็นวันไหนแค่บอกว่าเจอกับรำเพยที่ตลาดนัดรถไฟและแลกเบอร์โทรศัพท์มือถือกับ ไอ ดี ติดต่อกันเท่านั้นวันนั้นน่าจะเป็นวันที่ดิดไปหย่ากับรำเพยที่อำเภอมั้งแล้วดิดก็ไปส่งรำเพยที่คอนโดเพื่อนด้วยความดีใจคุณอรพันธ์โกหกได้อย่างลื่นไหลจนแปลกใจตัวเองอยู่เหมือนกันทว่าการโกหกในครั้งนี้ไม่ได้รู้สึกผิดแม้แต่น้อย แล้วมันอยู่ที่ไหน คราวนี้แม่ของรำเพยถามหาภูดิตมันน่ะใครคุณอรพันธ์ถามกลับทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นใคร อดีตลูกเขยนะสิ แม่ของรำเพยกระแทกเสียงตอบ ไปติดต่อทางมหาวิทยาลัยเพราะลูกชายของฉันจะเรียนต่อปริญญาเอกกลายเป็นด็อกเตอร์ในไม่ช้าคุณอรพันธ์ข่มแม่ของรำเพยยังอดใจเอาไว้ไม่อยู่ มหาวิทยาลัยในที่สุดพ่อเลี้ยงของรำเพยก็เปิดปากพูดขึ้นมาซึ่งทำให้แม่ของรำเพยคิดอะไรออกจึงถามคุณอรพันธ์กลับไปในทันที อีรำเพยมันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยไหนไม่รู้คุณอรพันธ์ตอบกำปั้นทุบดินแถมเชิดหน้าขึ้นอีกด้วย ไม่รู้ได้ยังไงแม่ของรำเพยเกรี้ยวกราดจะไปหารำเพยที่มหาวิทยาลัยเอาผู้ชายที่เคยลงมือจะข่มขืนลูกสาวตัวเองไปด้วยช่างกล้าจริงๆเลยนะ คุณอรพันธ์กระแนะกระแหน่กลับ อีแม่ของรำเพยปรี๊แตกและสะดุ้งอยู่ไม่น้อยที่บ้านนี้รู้เรื่องนี้ยังไงรำเพยก็ไม่ยอมกลับไปบ้านโน้นหรอกเพราะเคยมีคนคิดที่จะข่มขืนอาศัยอยู่สู้ไปตายเอาดาบหน้าไม่ดีกว่าหรออีรำเพยมันโกหกคนกินปูนร้อนท้องโพล่งขึ้นมาเสียงแหลมโกหกหรือไม่โกหกดูก็รู้คุณอรพันธ์ขึ้นเสียงสูงบ้าง มึง มามึงมากลัวอะไรที่นี่ ไปซะ คุณอรพันธ์ตวาดไล่ แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งจนถอยหลัง เพราะจู่ๆอีกฝ่ายพุ่งเข้ามาเขย่าประตูรั้วบ้าน จนเกิดเสียงดังโครมคราม เชื่ออีรำเพยได้ยังไง อีรำเพยโกหก แม่ของรำเพยปกป้องสามี ไป ออกไปจากบ้านฉันไป คุณอรพันธ์โบกมือไล่หน้าตาขึงขัง และยังโต้กลับไปอีกหนึ่งดอก มาพูดว่ารำเพยโกหก แล้วจะยังมายืมเงินลูกตัวเองอีก อีก เข้าบ้านกันเถอะมะลิ เดี๋ยวโทรไปหาเพื่อนตำรวจสักหน่อย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ เดี๋ยวจะให้เพื่อนตำรวจจัดการ คุณอรพันธ์ขู่ออกไปก่อน ด้วยความรู้สึกเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองเช่นกัน ค่ะมะลิเดินตามหลังคุณอรพันธ์กลับเข้าบ้าน โดยไม่ลืมที่จะเฝ้าระวังทั้งสองคน เพราะกลัวว่าจะปีนรั้วบ้านเข้ามา คุณอรพันธ์เดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นปุ๊บ ก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมามือไม้สั่น จากนั้นก็โทรไปหาภูดิตเพื่อรายงานเรื่องด่วนให้กับลูกชายฟัง <laughs> ดิด แม่ของรำเพยมาที่นี่ พาพ่อเลี้ยงรำเพยมาด้วย อะไรนะครับ ภูดิตคาดคิดไม่ถึงว่าทั้งคู่จะกล้าไปเหยียบถึงที่บ้าน จะมาเอาเงินจากรำเพยตั้งห้าหมื่นพวกนี้นี่ เขาถึงกับกัดฟันกรอดด้วยความโมโหขึ้นมา แม่พูดแบบที่รำเพยพูดไปนะกำลังจะหย่ากับดิดหรือว่าหย่าไปแล้วอะไรเนี่ย เฮ้ย แม้ว่าการโกหกมันจะเป็นบาปก็เถอะ ครับ แล้วฝ่ายโน้นว่ายังไงบ้าง เขาถามกลับมาด้วยความสงสัย พลางพาตัวเองกลับไปที่บ้านในทันที ถามถึงชื่อคอนโดที่ไปอยู่กับเพื่อน และชื่อมหาวิทยาลัย อ๋ออ๋อบอกมาด้วยนะ ว่าติดต่อรำเพยไม่ได้ ผมให้รำเพยปิดเครื่อง ตอนนี้โทรศัพท์มือถือของรำเพยอยู่กับผม ผมมาที่ห้างเพื่อหาเบอร์โทรศัพท์ใหม่ให้รำเพยอยู่ครับ ตอนนี้ภูดิตอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า และกำลังเดินทางกลับบ้าน อ๋อ ผมกำลังจะกลับไปที่บ้าน เขากล่าวด้วยความเป็นห่วงมารดาว่าจะเจอกับเรื่องไม่ดี เช่นฝ่ายโน้นกล้าลงมือต่อยตี อย่ามาเลย เดี๋ยวทะเลาะกัน คุณอรพันธ์ปรามด้วยความเป็นห่วง เพราะรู้จักนิสัยของลูกชาย ทั้งยังเดินไปมองว่าแม่ของรำเพยกับพ่อเลี้ยงไปหรือยัง และพูดต่อไปอีกว่า แม่ไม่ได้เปิดประตูรั้วบ้านออกนะ คุยกันทั้งที่ยังปิดอยู่นั่นแหละ ดีแล้วครับ แล้วพี่มะลิอยู่ด้วยหรือเปล่า อยู่ อยู่ข้างๆเนี่ย แล้วเจอกันนะครับ อืม ในตอนที่ภูดิตมาถึง แม่ของรำเพยกับพ่อเลี้ยงได้กลับไปแล้ว คุณอรพันธ์ออกมารับลูกชายถึงหน้าบ้าน แล้วรายงานความคืบหน้า ไปกันได้สักพักหนึ่งแล้ว ผมก็คิดเอาไว้แล้วว่าต้องมีสักวันหนึ่งที่พวกนั้นมาหารำเพย ภูดิตกล่าวหน้านิ่ง จะมาเอาเงินตั้งห้าหมื่นโอ้ยรำเพยจะมีเงินเสร็จที่ไหนมะลิที่เปิดประตูรั้วบ้านให้ภูดิตขับรถเข้ามาพูดแทรกหน้าตาขึงขัง ตอนแรกแม่นึกว่าสองหมื่นที่นี่ก็คิดว่าจะให้ไปนะ แต่พอมาฟังว่าเป็นห้าหมื่นแม่เลยเปลี่ยนใจไม่ให้เลย คุณอรพันธ์กล่าวต่ออย่างโกรธเช่นกัน ลูกตัวเองเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอะไร คณะอะไรก็ยังไม่รู้เลย แม่แบบนี้ เฮ้อ มะลิบ่นออกมาอีกด้วยความสงสารรำเพย ภูดิตยิ่งฟังยิ่งมีสีหน้าเข้มจัดมากกว่าเดิม ถ้าเขาอยู่ที่นี่และได้เจอกับพ่อเลี้ยงของรำเพย คงได้มีการวางมวยกันเป็นแน่ เข้าไปคุยในบ้านเถอะ คุณอรพันธ์เดินนำหน้าเข้าบ้าน พี่มะลิขอน้ำเย็นๆผมแก้วหนึ่งครับ คนที่เร่งรีบกลับมาถึงบ้านคอแห้ง ได้ค่ะ มะลิรับคำแล้วเดินแยกออกไป คุณอรพันธ์กับภูดิตเข้าไปในห้องนั่งเล่นแล้วทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟาสีหน้าต่างยังดูเคร่งเครียดอยู่ไม่น้อยเพราะกลัวกันว่าแม่ของรำเพยกับพ่อเลี้ยงจะต้องมาหารำเพยอีกแน่ๆแม่โกหกไปเฮ้ยมุสาจนได้คุณอรพันธ์ระบายลมหายใจออกมาเสียงดังเฮือกเราต้องทำให้พวกนั้นติดต่อรำเพยไม่ได้ผมถึงได้เอาโทรศัพท์มือถือของรำเพยไปเปลี่ยนเบอร์ใหม่ให้ภูดิตวางแผนตั้งแต่แม่ของรำเพยโทรมาได้เบอร์ใหม่มาแล้วหรือยังเอาเบอร์ใหม่มาให้แม่ด้วยคุณอรพันธ์หันไปคว้าโทรศัพท์มือถือของตัวเองมาถือได้มาแล้วครับเบอร์ เขาบอกออกไปโชคดีที่เดี๋ยวนี้ก๊อปปี้เบอร์โทรศัพท์จากอีเมลได้โทรศัพท์บางเบอร์ก็สำคัญอยู่ไม่น้อยเช่นของคุณอรพันธ์แม่กลัวว่าแม่ของรำเพยจะมาที่นี่อีกผมกับรำเพยยังจะต้องอยู่ที่คอนโดกันไปก่อนนะครับเขาตั้งใจที่จะอยู่คอนโดสักพักหนึ่งอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งมีเหตุผลให้อยู่ไปก่อนอีก นี่นะแม่ของรำเพยฉลาดอยู่ไม่น้อยคุณอรพันธ์เล่าให้ฟัง ถามแม่ว่าทำไมดิดถึงได้ไปเดินตลาดนัดกับรำเพยแม่รีบโกหกแทบไม่ทันว่าวันนั้นไปหย่ากันมาดิดเลยไปส่งรำเพยที่คอนโดเพื่อนมะลินำแก้วน้ำมาวางให้ภูดิตแล้วก็พูดเสริมขึ้นมาหน้าตาขึงขังว่าเป็นแม่ประสาอะไรก็ไม่รู้บอกว่ารำเพยโกหกปกป้องผัวของตัวเอง ภูดิตมีสีหน้าไม่เข้าใจว่าพี่มะลิกำลังพูดอะไรคุณอรพันธ์จึงพูดเสริมให้ความกระจ่างว่าเป็นเรื่องไหนออกมาแม่พูดเรื่องที่พ่อเลี้ยงรำเพยเคยลงมือจะข่มขืนรำเพยออกไปรำเพยไม่กลับไปอยู่บ้านด้วยหรอกจะกลับไปอยู่กับคนที่คิดจะข่มขืนได้ยังไง ใช่ใช่มะลิพยักหน้ายืนยันระรัวอีกทั้งยังพูดออกมาอีกแม่ของรำเพยเถียงออกมาเลยนะคะว่าเชื่อคำพูดของรำเพยได้ยังไงมันโกหกภูดิตยิ่งฟังยิ่งมีสีหน้าเคร่งเครียดหนักให้ตายสิมีหน้ารำเพยถึงได้กล้ามีอะไรกับเขาแล้วก็พยายามบังคับเขาให้รับผิดชอบด้วยการแต่งงานด้วยเธอช่างน่าสงสารจริงๆถ้าจับได้ว่ายังไม่ได้หย่าและรำเพยยังอยู่ที่นี่ในฐานะเมียผมแล้วยังไงล่ะครับรำเพยอยู่ในบ้านเราผมไม่ให้พวกนั้นเข้ามาทำร้ายหรอกคุณอรพันธ์พยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของลูกชายถ้าแม่ของรำเพยและพ่อเลี้ยงกลับมาอีกก็ปะทะกันตรงๆนี้แหละคืนนี้ผมกับรำเพยจะนอนค้างที่นี่ครับภูดิตพูดแล้วส่งข้อความไปหาหญิงเพราะรำเพยไม่มีโทรศัพท์มือถือในตอนนี้จึงติดต่อไปหาหญิงแทนซึ่งเวลานี้รำเพยยังอยู่กับเพื่อนที่มหาวิทยาลัยตกเย็นพอรำเพยมาถึงที่บ้านเท่านั้นก็ได้รับรู้เรื่องอันน่าตกใจหน้าของเธอถอดสีและขอบตาร้อนเผาขึ้นมาภายในใจอดที่จะนึกรังเกียจพฤติกรรมของแม่และพ่อเลี้ยงไม่ได้ทันใดก็ยกมือขึ้นพนมพลางกล่าวเสียงเครือหนูขอโทษค่ะขอโทษอะไรกันไม่ใช่ความผิดของรำเพยคุณอรพันธ์ปลอบเสียงอ่อนอย่างเห็นใจถ้าเกิดว่าแม่มาอีกรำเพยคิดที่จะหนีไปให้ไกล คงไม่มาแล้วละมั้งแม่บอกไปว่ารำเพยหย่ากับดิดแล้วแล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนอย่างที่รำเพยเคยบอก คุณอรพันธ์พูดในทางที่ดีเพื่อให้ลูกสะใภ้สบายใจค่ะ รำเพยขานรับอย่างเหงาหงอยด้วยว่ายังไม่สบายใจนัก ไม่ต้องคิดมากมีพี่อยู่พี่จะปกป้องรำเพยเอง ภูดิตเอ่ยแทรกขึ้นมาหลังจากที่ฟังมารดาคุยกับเมียอยู่ฝ่ายเดียวรำเพยสบสายตากับสามีทันใดนั้นทำนบน้ำตาก็พังคลืนเธอร้องไห้สะอึกสะอื้นจนภูดิตมีอาการเจ็บจี๊ดๆอยู่ในอกเขาพูดปลอบซุ้มเสียงอ่อนโยน ร้องไห้ทำไมไม่ร้อง หนู เธอตื้นตันใจจนร้องไห้หนัก ไม่ต้องร้อง หนูขอไปล้างหน้าหน่อยนะคะรำเพยรู้ตัวว่ามีสภาพที่ไม่น่าดูจนขอตัวไปล้างหน้าที่ห้องน้ำสักหน่อยพอเธอเดินออกไปจากห้องนั่งเล่นสามีก็เดินตามหลังออกมาในทันทีรำเพยเข้าไปในห้องนอนแล้วตรงเข้าไปในห้องน้ำเธอเปิดน้ำให้ไหลออกมาจากนั้นก็ใช้สองมือรองน้ำล้างหน้าของตัวเองแล้วจู่ๆมือใหญ่ของภูดิตก็วางลงมาบนศีรษะสายตาของเขาที่กำลังมองเธอเปล่งประกายอ่อนโยน อย่าคิดมาก ทำไมแม่ของหนูเป็นแบบนี้ รำเพยปล่อยโฮออกมาอีกครั้ง ตั้งแต่หนูจำความได้หนูไม่ได้รับความสนใจอะไรจากแม่เลยหนูช่วยแม่ขายของช่วยแม่หุงข้าวล้างจานทำความสะอาดบ้านทุกอย่าง แม่ชอบพูดคำหยาบคาย มึงมึงกูกูบ้าง ตอนนั้นที่เกิดเรื่องขึ้น แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยจนหนูต้องหนีไปอยู่บ้านเพื่อน ภูดิตดึงรำเพยเข้ามากอดเธอร้องไห้สึกสะอื้นอยู่กับอกของเขาเธอยังเล่าเรื่องราวที่อัดแน่นอยู่ในอกออกมาให้ฟังทั้งน้ำตาตอนนั้นหนูคิดมีผัวสักคน หนีหนีออกไปจากบ้านแต่หนูก็อยากจะมีชีวิตที่ดีอ้อมมีแฟน บ้านแฟนของอ้อมก็พอที่จะมีเงิน หนูก็เลยมองมองพวกพี่แล้วหนูก็ หนู ไม่ต้องพูดแล้วภูดิตลูบหลังของรำเพยไปมา หนูขอโทษ อืม หนูพยายามจับพี่ให้ได้ ก็เลยบอกแม่ให้มาจัดการ ไม่ต้องพูดแล้วเป็นผัวเมียกันทั้งสามปีแล้วไม่ต้องพูดอะไรแล้วรำเพยแล้วเราจะมีลูกออกมาให้แม่เลี้ยงเราสองคนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็พอ รำเพยเงยหน้าที่เปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำตาขึ้นมองอีกฝ่ายตาประสานตากันอยู่ชั่วอึดใจใจของเธออบอุ่นขึ้นจากนั้นเขาพยักหน้ารับและกล่าวออกมาเสียงแผ่ว ค่ะ ไปล้างหน้าอีกรอบ เขาดันร่างบางให้หันไปทางอ่างล้างหน้าและพากันลงมาข้างล่างอีกครั้งจากนั้นรำเพยก็เข้าไปในครัวเพื่อช่วยพี่มะลิทำอาหารเย็น ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ